Take me back to where we're from. Where your love is strong. Hold me close, don't let me go. 'Cause I can't do this on my own. Take me back to where we're from. Where your love is strong.
ใครชอบรถไมล์น้อยครับ มาทางนี้เลยครับ กับ Mercedes-Benz SLK 200 AMG รถศูนย์ Benz Thailand คันนี้เลยนะครับ เลขไมล์น้อยเพียงแค่ 69,000 กิโลนะครับ รถสวยสภาพดีแบบนี้ครับ หายากมาก ๆ เลยนะครับ รถปี 2013 นะครับ เลขไมล์ก็น้อยนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่ง69,000 กิโลนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับ 1,800 ซีซี 184 แรงม้าเกียร์แบบ 7G Tronic นะครับ ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ เรื่องระบบขับขี่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถสปอร์ต roadster 2 ประตูเปิดประทุนนะครับ ที่ขับขี่ดีมากแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาเนี่ยต้องถือว่าไม่แพงเลยนะครับ การดูแลรักษาของเขานะครับ ชุดแต่ง AMG นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้าแบบ AMG นะครับ ไฟหน้าเขาเป็นระบบ Intelligent Light System มี Daytime Running Light ตัวโคมไฟให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับ ล้อแม็กนะครับเป็น Double Spoke ขนาด 18 นิ้วด้วยกันนะครับ เป็น AMG ด้วยนะครับ สวยครบจบในคันเดียวได้เลย ไม่ต้องตกแต่งอะไรเพิ่มครับ นี่เปิดประทุนแล้วเท่ๆแบบนี้เลยครับ ต้องบอกเลยว่าเกือบจะเป็นรถ classic car แล้วนะครับ ซื้อไว้ใช้ในเก็บใช้นานๆได้เลยครับ ใครที่ชอบไมล์น้อยต้องคันนี้เท่านั้นนะครับ ท้ายสั้นแบบรถสปอร์ต roadster เลยนะครับ ไฟท้ายนะครับดูดีไซน์สวยงามครับกันชนด้านล่างนะครับเป็นแบบ AMG นะครับ แล้วก็มีปลายท่อที่เป็นแบบสี chrome black ด้วยนะครับผม ตัวนี้ติดสปอยเลอร์ลิฟต์ด้านบนเรียบร้อยนะครับดูสวยงามพิเศษ ข้างหลังเนี่ยเขาสามารถจุสัมภาระได้ประมาณขนาดไหน เปิดได้เลยครับ ตรงนี้ค่อนข้างหนักนิดนึง เวลาเราเปิดประทุนนะครับเราก็ต้องปิดแผ่นปิดสัมภาระตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้เราเวลาเราไม่เปิดแล้วก็นี่ได้ นี่เก็บของกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้1ใบนะครับ โอเค ก็เดินทางไปต่างจังหวัดอะไรก็พอได้อยู่นะครับสำหรับท่านใดครับสนใจข้อมูลรถคันนี้หรือว่าคันอื่นนะครับเรามีให้เลือกมากกว่า 200 คันนะครับเข้าไปชมได้ที่ www.benzk.com ได้เลยนะครับหรือสนใจ SLK คันนี้นะครับหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้เลยนะครับภายในได้เบาะสีแดงนะครับ Flamingo Red พร้อม Memory Package ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับแล้วก็พวงมาลัยก็ปรับไฟฟ้าได้ 4 ทิศทางเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้พวงมาลัยเป็นแบบสปอร์ตด้วยนะครับมี Paddle Shift ให้เรียบร้อยนะครับหน้าจอตรงกลางนะครับเป็นหน้าจอที่สามารถเชื่อมต่อตัวบลูทูธได้นะครับตัวนี้ก็ยังมีบลูทูธอยู่นะครับสามารถมี CD Changer ให้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวแอร์ปรับอุณหภูมิแยกนะครับตัวนี้เป็นนาฬิกาที่โชว์อยู่ตรงคอนโซลกลางด้วยเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้เป็นรถศูนย์ไทยแลนด์นะครับและตัวนี้ครับเวลาเราเปิดประทุนขับรถนะครับไม่ต้องกลัวลมมันจะตีกลับเข้ามาเลยนะครับเพราะเรามี Air Guide อยู่ด้านหลังครับแล้วก็เลื่อนมือไปปรับลงมาได้เลยครับมีทั้ง2ฝั่งเลยทั้งเบาะซ้ายและขวาด้วยเช่นเดียวกันนะครับมี cruise control สำหรับวิ่งทางไกลด้วยนะครับช่วยในการเรื่องของการประหยัดน้ำมัน ตรงกลางเป็นช่องวางแก้วนะครับแล้วก็มีเก็บของนิดหน่อยนะครับตรงนี้โอเคเลย แล้วเวลาเราจะเปิดประทุนครับเราก็กดเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ก็จะเป็นคันโยกนะครับสามารถเปิดปิดได้นะครับตัวนี้ขับอยู่ก็เปิดปิดประทุนได้นะครับไม่เกินความเร็วที่ 5 กิโลเมตรนั่นเองนะครับกับ SLK 200 AMG รถศูนย์ Thailand นะครับรถปี 2013 นะครับเลขไมล์น้อยไปแค่ 69,000 กิโลนะครับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้ครับเพียงแค่ 1,290,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ รถสปอร์ตเปิดประทุนในราคาเบาเพียงแค่ 1,290,000 บาทนะครับใช้ได้ยาวๆเก็บไว้ได้เลยนะครับมาที่ BENZ NK ของเรานะครับที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยครับ